เหนื่อยใจมันเหนื่อยมาก เหนื่อยกายคือเหนื่อยงาน แต่ถ้าไม่เหนื่อยใจมันมีแรงทำต่อได้ งั้นวันนี้คงจะไม่ใช่คุยว่าอะไรเหนื่อยกว่ากัน แต่ how to หรือกระบวนการค่ะคุณแม่ว่าเราจะทำยังไงให้ทุกขณะที่เรายังต้องเหนื่อยงานอยู่ใจไม่เหนื่อยค่ะ
คือจริงๆแล้วคำว่าเหนื่อยใจเนี่ยบางคนไม่ได้ทำงานก็เหนื่อยใจ คือใจเนี่ยมันต้องฝึกถ้าใจมันไม่ฝึกนะเบื้องแรกเลยคือต้องรู้จักใจตัวเอง เช่น เวลาที่เรารู้สึกอย่างไร ใจมันรู้สึกนะ คือเราต้องกลับไปดูความรู้สึก ถ้าถามว่าเรารู้ลมหายใจไปทำไมก็เพื่อให้เรามีสติรู้ทันความรู้สึกที่ใจอ่ะอย่างนี้พอเห็นเป็นภาพเรานั่งหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ไปทำไมเพราะถึงไม่รู้มันก็หายใจเข้าหายใจออกอยู่แล้วจริงไหมลูกแต่รู้เพื่อให้รู้ทันสภาวะธรรมที่เข้ามา ที่จิตของเราเช่นพอพอใจจิตมันจะมีภาวะอะไรรู้ไหม มันจะไปตะคุบเอามา พอใจมันรู้สึกพอใจหนูเข้าใจคำว่าพอใจไหมกินอะไรอร่อยก็เรียกว่าพอใจไม่อร่อยก็เรียกว่าไม่พอใจกินแล้วงั้นๆแหละไม่มีอะไรกินก็กินไปเถอะอันนี้ก็เรียกว่าไม่แน่ใจว่าพอใจหรือไม่พอใจ ในภาษาของการปฏิบัติก็คือเจริญสติให้รู้ทันพอใจและไม่พอใจแล้วให้ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกนี้ได้ด้วยสติ จะไม่เหนื่อยใจเลยลูก คือมันก็แค่มายืนดูก็จ้าเอ๋อะเห็นน่ะเห็นมันน่ะ แต่ไม่คลุกคลีไงพอไม่คลุกคลีเนี่ยคือใจมันเข้มแข็ง ไม่ใช่ว่าต้องไม่มีนะเปล่านะ พอเห็นปุ๊บตามันเห็นปุ๊บสวยไหมล่ะสวยใจเป็นยังไงมีสติรู้เลย
อุ๊ยชอบอยากได้เอากลับบ้านค่ะ
อ่ะอันนั้นน่ะเผลอเพลินแต่ถ้าเราบอกว่าสวยเราเห็นความสวยนี้อย่างรู้ทันพอใจแล้วเราถอดถอนความเผลอเพลินกับการที่จะเอากลับบ้านเราจะศึกษารายละเอียดมันมากกว่าแค่คิดเบ็ดเสร็จว่าสวยอะอยากได้เอากลับบ้านอันนี้จบเลย งานไม่เจริญสติเลยแค่สนองความอยากแต่ถ้าเผื่อว่าเราไม่อยากเราศึกษามันอยู่ด้วยอะไรคะรู้เท่าทันกระบวนการของการศึกษาอันนี้ค่ะคือการเรียนรู้ที่จะละความอยากแต่ ดำเนินการในหน้าที่ของการทำงานของเราอย่างเป็นอิสระจากอยากอันเนี้ยไม่เหนื่อยใจ
ค่ะ